สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกันยามแลงๆ ใกล้สิมืดแล้วพี่น้อง ใกล้สิมืดแล้ว มื้อนี้ก็เอาเห็ดไปให้พ่อใหญ่อ้อย พ่อใหญ่อ้อยบ่ฮู้ว่าอยู่เถียงหรือบ่อยู่แล้ว บ่อยู่ก็สิหิ้วขึ้นมาคือเก่าหั้นแหละ คันบ่อยู่ก็ได้ ค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย แสงแดดก็เบิดแล้ว ยังเย็นจ้อยๆ อยู่ เย็นจ้อยๆ เย็นจ้อยๆ ได้อีหยังบัดนี้ ย่อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาให้พ้ออยู่กลางทาง ย่างมาแล้ว โอ้ คือมืดแท้เด้ ขามส้ม มะขามหวาน มะขามส้มหรือมะขามหวาน ฮะ เอาเห็ดมาให้ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้
หลายๆ โอ้ย หลายๆ เด้อ ผู้ซื้อ
ไปเฮ็ดอะไรกินเดี๋ยวนี้
เมือก็แกงแหละ
แกง
สาธุ มันก็ยืนเนาะ <laughs> ให้บ่มีกินพอดีแล้ว
อ่ะ ขามให้ข้อย
เออ
จะเอาเห็ดเมือ
เออ อันถ่านก็มื้ออื่นจึงสิได้จูด
แล้วแหละ
เออ มันหนาวแล้วเฮาบ่จูด
มันนอนเผาบ่ได้
เออ เอาไว้
แต่มะขามพี่น้องเอ้ย เหลืองเทิงฟ้า ควายเขาเจ้าขึ้นมาแล้วแซวๆ พี่อ้อยกะชีวิตลาวคือที่เห็นแหละพี่น้อง หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินเช้า <laughs> ตามภาษาลาวแหละ ยามบ่มีอีหลีก็มายืม ยืมกะจำเป็นต้องได้ให้ จำเป็นต้องได้ให้พี่น้อง บ่ให้ก็จักเฮ็ดได้ ถ่านก็สิเอาไปไสเด้ ถ่านเฮาก็ได้ เต็มเบิดแหละ จะได้เฮ็ดคอกถ่านนี่แหละ
ค่ำแล้ว น้ำหมอกตกก็คือสิดี พ่อหำบอกมาย่างเบิ่งดูหมากแตงโมนะ เพลี้ยลงบ่นะ เพลี้ยลงจั่งสิว่ากันใหม่เทื่อหนึ่ง แตงโมแล้วกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลูกยากยากเนาะ ผู้ใดที่เคยปลูกนะ ปลูกยากอีหลี ใบเหี่ยวลงอีกเลย มันแห้งอีหลีหรอ โอ้ย ทั้งพื้นมันก็ซุ่มอยู่ อ้าว ตายนำก็มี โอ้ย เป็นหยังเด้ แมงอันนี้เข้าแล้วก็ตายเลย บ่รอดป่าลุงเอ้ย ความเป็นแบบนี้ล่ะ จะเห็นหมากเห็นหน่วยมันอยู่บ่น้อ เห็นคนอื่นปลูกคือว่า คราวเดียวก็ป่งใบใหญ่ละ ใจเย็นๆ เนาะพี่น้อง ใจฮ้อนบ่ได้ โอ้ย เดี๋ยวสิลงมาหดแต่เช้า ที่จริงหดตอนแลงแล้วมันจะซุ่ม มันจะอันนั้นเลย แต่ว่ามันก็หดแล้ว หดบ่หลาย อากาศเย็นเย็น ดินแห้ง ขวดเบิ่งดิน ตัวนี้ยังว่าได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่ ที่เพลี้ยแล้วเพลี้ยลงแล้ว โอ้ย ข้าวโพดเฮาก็มาลองต้องแต่ง อันนี้ผักอันนะ ผักหอมเปาะแห้งเบิดละ ป่งใบใหม่เบิดแล้ว หว่านใหม่ เพราะว่าอยากกินแบบที่มันยังอ่อน บ่อนถี่กะถี่เด้ ผักหอมป้อม ไปมันใหญ่พู้นแหละ ย้อน จะได้กินหลายเทื่อ นี่ มันออกมา ใบมันออก จะเอาฝุ่นมาโฮยอีกอยู่ ฝุ่นมาโฮยเบิ่งเพิ่น ข้าวโพดนี่ก็แห้งจึ่งเคิ่งอยู่ อย่ามัน ตอนเช้าจั่งหด ตะเว็นตกดินแล้ว ไปเบิ่งขุมที่ใส่อันฝุ่นใส่ปุ๋ย นี่ อยากกูดอยากจังเนาะ ปลูกหล้าก็บ่ได้แตงโม ได้ส่ำใดละ มักขี้งัวขนาด ขุมใดขี้งัวหลายๆ น่ะ สิคือๆ อยู่ แต่นี่ใส่ปุ๋ยแล้วติ ขุมกะเปื่อย ขุมกะบ่ใหญ่เลย นี่ไฮ่นี่มันสิงาม ไฮ่นี่งามขึ้นอยู่เด้ โอ้ย ซะมาเป็นแบบนี้แล้ว ปีแรกก็ได้ เค็มโพดบ่ ตายหยอลง แมงหยังเข้า โอ้ย บ่เป็นตาเรื่องป้าลุงเอ้ย แมงเข้าเบิดละ ใบกูดใบอันน่ะ คุมบ่ได้ก็อีหลีแท้ๆ ได้แตงโมนะ ปลูกยาก
แม่หยังฮะ เอา เออ ของทำนี่ เอา
ว่าเขาหดเบิ่งบ่ได้ตาย นั่นน่ะ อีหลีหดเมื่อวานมันก็บ่หด
ยังฮะ
ตายไปเลย
อันนี้นี่ เอา กิน เออ ปีโป้นะ กิน กินแล้วว่าสิดึงมาให้ ได้กินปีโป้บ่
นี่ ข้าซ่าออกมาดู นั่นน่ะ ได้ยัง กินปีโป้ อย่ากินหลายเด้อ ถ้ากินข้าวเด้อ กินอันเดียวพอ มันหวาน
ไว้เนาะ เชื่องไว้เนาะ กิน กิน แซ่บบ่ หึ ไผซื้อให้ ไผซื้อให้ปีโป้นะ
ไปไสบัดนี้
อาบน้ำ
อาบน้ำบ่ ไป มาซาเด้ อาบน้ำ
แซ่บอยู่ ปีโป้นะ ปีโป้นะ แซ่บอยู่
โอ้ย เนยตกครก
อีหยัง เจ็บมือบ่ บ่เป็นหยังดอก
เอาสิปิ้งให้หำหน่อย จักตอนจักใด ตอนเฮ็ดกะบักหลายๆ พอแห้งแล้วกะน้อยๆ ตากแดด เนื้อแดดเดียว ผู้ใหญ่กินลาบเอา เข้าครัวกำลังเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ได้ลาบ ลาบสุก ลาบดิบ
คั่วให้กินแลงพี่น้อง
สวัสดีครับป้าลุงหรือยัง ธันวา สวัสดีครับป้าลุงก่อน
กินอยู่
ฮะ
กินอยู่
กินอยู่ กินหยัง
กินปลา
กินปลา ปลามันแม่นอยู่บ่ปลาน่ะ
แม่น
มันบ่แม่น
ดีโด ปีโป้หำ
อย่า
อย่าสิบายหูเนี่ย เช็ดแผลนั่น มือน่ะ เช็ดแผลน่ะ เออ เช็ด อย่าไปหูตัวเองมันเย็น
กิน แซ่บบ่
แซ่บ
ขอกินนำแน่ กินนำแน่กว่า ให้กินอยู่บ่ บ่ให้กินซ้ำ คือถี่แท้
เช็ดมือลูก เช็ดมือ
เบิดแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ พอเด้อ พ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป กระท่อมน้อยกะบัดเปิดไฟพู้นแหละ หลอดไฟเฮาซื้อมาใส่แล้ว
เช็ดมือลูก เช็ดมือ